แน่นอนนะคะว่าการปะทะที่มันยังดำเนินอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่ม ปะทุขึ้นเนี่ยมันก็มีเสียงเรียกร้องออกมาจากนานาประเทศนะให้สองฝ่ายเนี่ยอดทนอดกลั้นนะคะใช้ วิธีการที่เป็นสันติวิธีในการแก้ปัญหาให้เจรจานะให้ยึดมั่นต่อข้อตกลงยิงที่บรรลุกันมานะคะแล้วคนที่ถูกจับตามากๆนะคะแล้วก็ออกมาบอกว่าจะแทรกแซงแน่ๆเนี่ยก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะระหว่างที่ทรัมป์ไปปราศัยนะคะในเพนซิลเวเนียตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยทรัมป์ก็ประกาศบอกว่าจะต่อสายคุยกับผู้นำของสองประเทศนะคะกัมพูชาแล้วก็ไทยเพื่อที่จะจบการปะทะนี้เราลองย้อนไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
Cambodia, Thailand, and it started up today. Tomorrow I have to make a phone call, and I think they'll get it. Who else could say, I'm going to make a phone call and stop a war of two very powerful countries, Thailand and Cambodia? They're going at it again. But I'll do it.
แต่ทีนี้พอตอนที่ทรัมป์ประกาศไปเมื่อวันอังคารนะคะหลังจากนั้นมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะว่าได้ติดต่อมาทางฝั่งไทยแล้วหรือไม่นะคะแล้วก็ จะมีการคุยกันในวันไหนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้านะทางนายกคุณอนุทินเนี่ยก็ยืนยันว่าการต่อสายคุยกันเนี่ยจะมีขึ้นนะคะในเวลา 3:20 น.วันนี้ตามเวลาบ้านเรานะคะแล้วก็จะมีการคุยกับนายกอันวาของมาเลเซียด้วยแล้วก็ยืนยันว่าตนมีอำนาจเต็มในการคุยส่วนนักข่าวเขาก็ถามอีกว่าแล้วแนวโน้มการพูดคุยเนี่ยคาดว่าจะเป็นไปในลักษณะไหนนะคะคุณอนุทินก็บอกว่า น่าจะเป็นแค่อัปเดตท่านคงถามว่าล่าสุดเป็นอย่างไรส่วนการตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาลไทยที่ได้สนับสนุนแล้วก็มอบอำนาจให้กองทัพไปดำเนินการ นี่ก็เป็นความเห็นนะของคุณอนุทินเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาแล้วก็น่าสนใจที่ต้องจับตาว่าคืนนี้เนี่ยการพูดคุยกันนะคะทางโทรศัพท์ระหว่างคุณอนุทินกับ ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะจะมีข้อเรียกร้องใดจากสหรัฐมีแรงกดดันแบบใดนะคะแล้วก็ท่าทีของฝ่ายไทยที่ตอบสนองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นในไทยนะโดยเฉพาะการที่เราจะมีการเลือกตั้งนะคะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งในต้นปีหน้าในวันที่การปะทะที่ชายแดนเนี่ยตอนนี้ยังดำเนินอยู่นะคะก็เป็นเรื่องที่บรรดาสื่อต่างประเทศนะหลายๆสำนักสื่อใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขารายงานเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะไปดูที่ The Guardian นะคะสื่ออังกฤษเนี่ยพาดหัวนะคะบอกว่าพาดหัวข่าวบอกว่าไทยเนี่ย เตรียมจัดเลือกตั้งเร็วกว่ากำหนดท่ามกลางเดดล็อกทางการเมืองและการปะทะกับกัมพูชา โดยบอกว่าความปั่นป่วนนะในทางการเมืองของไทยเนี่ยคือมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับที่มันเข้าสู่วันที่ 4 ของการปะทะนะของความขัดแย้งที่บริเวณชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งตอนนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 20 รายแล้วก็มีอีกเกือบๆ 200 คนนะที่บาดเจ็บ The Guardian เนี่ย รายงานสิ่งที่คุณอนุทินได้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าการยุบสภาเนี่ยจะไม่ไปกระทบกับปฏิบัติการทางการทหารของไทยบริเวณชายแดนนะคะ แต่ก็มีการพอยประเด็นนี้นะคะที่น่าสนใจก็คือ Guardian เนี่ยบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกคนที่ 3 ของไทยนะคะถ้านับตั้งแต่มีการเลือกตั้งเมื่อปี 2023 เป็นต้นมานะคะเป็นนายกคนที่ 3 แล้ว สิ่งที่ไทยกำลังเผชิญนะคะตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองนะคะแล้วรวมถึงเราก็ยังเจอกับเรื่องของความท้าทายทางเศรษฐกิจนะคะจาก ปัญหาเรื่องกำแพงภาษีจากสหรัฐนะคะเรื่องของหนี้ครัวเรือนแล้วก็การบริโภคนะคะที่มันไม่แข็งแกร่งนะคะอันนี้ก็เป็นบริบทที่ The Guardian เนี่ยชี้ให้เห็นนะคะว่ามันมีความ ไม่แน่นอนทางการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ใน พร้อมๆไปกับที่ไทยเนี่ยก็เผชิญกับความท้าทายต่างๆในทางเศรษฐกิจในช่วงตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมานะคะส่วนอีกสำนักข่าวนะคะ The Reuters เนี่ยก็พาดหัวบอกว่า นายกไทยเนี่ยกำหนดทิศทางไปสู่การเลือกตั้งก่อนกำหนดท่ามกลางความไม่สงบตามชายแดนแล้วก็ความปั่นป่วนวุ่นวายในรัฐสภา โดย Reuters เนี่ยพอยประเด็นนี้ว่าการตัดสินใจยุบสภาของคุณอนุทินเนี่ยเกิดขึ้นนะคะในขณะที่เขาเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกไม่ถึง100วัน ในฐานะรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็บอกว่ามันก็เกิดขึ้นนะคะท่ามกลางดราม่าทางการเมืองในรัฐสภานะคะเพราะว่ามันมีการคาดการณ์ว่าฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงสสมากที่สุดในสภาเนี่ยจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อคุณอนุทิน แล้ว Reuters เนี่ยก็ยังมีการใช้การพาดหัวรองนะคะว่าเป็น Cycle of Political Drama นะคะเป็นวงจรของดราม่าทางการเมืองของไทยบอกว่าการเลือกตั้งนะคะที่กำลังจะมีขึ้นใน ครั้งหน้านะคะใน 45-60 วันต่อจากนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความกังวลว่าจะทำให้เกิดความปั่นป่วนทางการเมืองมากไปอีกในไทย แล้วก็บอกว่าในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลายชุดแล้วก็พรรคการเมืองหลายพรรคนะคะที่ถูกทำให้ต้องลงจากอำนาจหลุดจากอำนาจด้วยการรัฐประหารหรือไม่ก็จากคำตัดสินของศาลในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจที่ยืดเยื้อระหว่างชนชั้นนำและฝ่ายก้าวหน้าอันนี้ก็เป็นรายงานจากทางรอยเตอร์สนะคะถึงบริบทสถานการณ์นะที่เขาได้รายงานเกี่ยวกับ การยุบสภาแล้วก็การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นของไทยส่วนอีกสำนักข่าวทางสำนักข่าว AP เนี่ยพาดหัวนะคะบอกว่า รัฐสภาไทยถูกยุบเพื่อเลือกตั้งใหม่ในต้นปีหน้า AP เนี่ยบอกว่าความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นนะคะในห้วงเวลาที่การเมืองไทยเนี่ยทริกกี้นะคะมีความยุ่งยากปั่นป่วนเนื่องจากว่าไทยเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างปะทะกับกัมพูชาแล้วก็มันส่งผลกระทบต่อคนมากมายที่อยู่บริเวณชายแดนนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะโดยทาง AP บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกได้ราวๆ3เดือนนะคะแล้วก็ให้บริบทว่าขึ้นมามีอำนาจเมื่อเดือนกันยายนนะจากการสนับสนุนจากพรรคฝ่ายค้านหลักก็คือพรรคประชาชนนะคะเพื่อที่จะแลกกับคำสัญญานะจากทางคุณอนุทินจากทางพรรคภูมิใจไทยว่าจะยุบสภาภายใน4เดือนแล้วก็จะจัดให้มีการประชามตินะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มันมีการร่างโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้ก็เป็นการเล่าถึงบริบทการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกของคุณอนุทินนะคะแล้วทาง AP ก็ระบุว่าประเด็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นตัวทริกเกอร์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการยุบสภาหลังจากที่ทางพรรคประชาชนนะเตรียมที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทิน โดย ความเคลื่อนไหวนี้จากพรรคประชาชนเนี่ยคือมันก็เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ทางสสของคุณ ทางสสของพรรครัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปโหวตสนับสนุนในร่างที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่ทางของพรรคประชาชนเนี่ยมองว่ามันขัดแย้งนะคะไม่สอดคล้องไปตามหลักนะคะของข้อตกลงที่สองฝ่ายเนี่ยได้บรรลุร่วมกันเมื่อเดือนกันยายนก็คือ MOA นะคะอันนี้ก็เป็นรายงานจาก AP โดยในรายงานของ AP เนี่ยยังมีการรายงานอ้างอิงนักวิเคราะห์การเมืองไทยหลายคนนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคืออาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขจากคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ที่มองว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คะแนนนิยมพรรคภูมิใจไทยร่วงลงจากการจัดการวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์นะคะที่ไม่ได้ดีนักเนี่ยแต่เหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนนะอาจารย์เขาก็มองว่าเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนเนี่ยคือมันอาจจะมอบโอกาสให้คุณอนุทินในการสร้างภาพลักษณ์ของตนเองใหม่ ในฐานะผู้พิทักษ์อธิปไตยของชาติซึ่งอาจไปเพิ่มความนิยมของเขาได้ แล้วอาจารย์ก็มองอย่างนี้นะให้สัมภาษณ์กับ AP ก็บอกว่าการยุบสภาในเวลานี้เนี่ยมันอาจจะทำให้พรรคภูมิใจไทยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการ จากกระแสความรู้สึกนะที่เปลี่ยนแปลงไปที่มันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อต่างประเทศนะคะหลายสำนักได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศยุบสภาการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดนะที่เร็วกว่ากำหนดเดิมของไทยนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่มันยังมีเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังดำเนินอยู่